โมงกว่า มีเวลาจักหน่อยเนาะนี่ครับไม้น้ำเริ่ม ลดลงคักแล้วครับ ไม้ข้างทางเนาะเป็นคลองข้างทางครับ ปลาก็มีอยู่แต่ว่า สิได้บ่เท่านั้นครับ เหยื่อก็เป็นนี่นะครับเหยื่อเดิม เหยื่อเก่า เลือกใส่ เหยื่อตัวโปรดนะครับเนาะ นี่ครับ เหยื่อผมมีแค่นี้ละ เหยื่อเก่าๆเหยื่อเก่าๆ นะครับ หมายคลองนี่ติดติดถนนเลยครับ บ่ไกลจากถนน ตอนแรกนึกว่าเพิ่นห้ามเนาะ เห็นเด็กน้อยมาตกเลยมาตกนำจักหน่อย ถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นเนาะนี่ มื้อนี้เงียบๆเนาะ มื้อนี้วันพุธ สังเกตด้วยครับ น้ำนิ่งๆน้ำนี่ครับ สังเกตอาการปลาได้ง่ายนะครับเห็นปลาขึ้นอยู่ครับ ปลาขึ้นอยู่ตรงนะครับ ตรงไอ้ ผักกระเฉดครับตรงนั้นครับ เอาสิมีโต้ครับปลาขึ้นไปกินแถวนั้นเนาะ น้ำลดลงหลายนี่ครับ โอเคนะครับเนาะ ตกปลา บ่เสียเวลาเนาะ อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วครับ อากาศเริ่มเข้าหน้าหน้าร้อนแล้ว หน้าแล้งเนาะ ยืนหมอๆก่อน นี่ครับ หมาย <coughs> ที่ผมถ่าย หลายคลิปแล้วนะครับเนาะนี่ มีตู้อยู่ครับแต่มันบ่ทันได้อยู่ครับนี่ หมายสวยถือว่าสวยอยู่ครับน้ำลายครับ นี่ครับ อันก่อนก็เคยได้ตัวน้อยตัวใหญ่อยู่แถวนี้เนาะ แต่ตัวใหญ่บ่ทันได้หรอกครับขาดหลุดหลุดอยู่หั่นครับ นี่ครับลองตีเบิ่ง บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ มีเสียงกาเสียงนก รอกก็เป็นรอกซิโมโนนะครับ ซิโมโนตัวโปรดของผม อ้าว คือคืดคืดคืดครับ บ่ได้หยอดน้ำมันบ่ เสียงคือเขาควายมันนั่นนี่ครับ จากประสบการณ์ผมนะ คืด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 คือเขาควายมันสักๆครับ สิบ่แม่นเฟืองหรอกครับ เฟืองเงียนๆอยู่ การตกตกปลาเนี่ยต้องเช็คเบรกเช็คหยังดีนะครับ สายพี่น้อยๆนี่ต้องแนะนำให้ เปิดหน้าลอกนิดนึงครับเวลาวัดให้มันเคลื่อนได้หน่อยนึงเนาะ มันสิกันสายพี่ขาดครับ ตีเข้านั่นเลยเข้าหญ้าเลย สิมีตัวให้ทุกคนเห็นบ่ ค่อยกอมา กระดึบมาเรื่อยๆเนาะ สังเกตมีอาการนะครับ อาการปลาอยู่หั่นครับ กระเพื่อมน้ำกระเพื่อมแล้ว อุ้ย บ่บ่เลยครับ ค่อยกอมา ค่อยกอมาเรื่อยๆกอมาเรื่อยๆ เห็นปลาขึ้นอยู่ หม้องที่ผมชี้ให้เบิ่งหม้องหนึ่งเนาะ คิดว่าอาจสิมี <coughs> ส่ำไข่ครับ มีไซส์หน่อยหนึ่ง เหยื่อนี่เป็นเหยื่อตัวเก่าผมครับ สามจุดห้า เซนเนาะ ค่อยลากมา คอนเซปต์ของมื้อนี้เด้อครับ ถ้าได้ตัวน้อยปล่อยครับ ถ้าได้ตัวใหญ่ค่อยเอาเนาะ บ่เอาตัวน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ ถือว่าตีถ่ายคลิปไป สิมีตัวให้ทุกคนเห็นบ่ หรือว่าสิลองเปลี่ยนวิธีตีเบิ่งเนาะ ผมสิตีหม้องละสองสามเทื่อเนาะ ตีหม้องละสองสามเทื่อก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะให้ทุกคนได้เห็น สภาพหมายเนาะสิบ่อยู่จุดเก่าเนาะ บ่จุดจุดเก่าอย่างทุกคลิปเนาะ ตีไปเรื่อยๆจังซี้เนาะ บ่ได้ก็ช่างมัน บ่ได้ก็ช่างถือว่าพากันพาทุกคนนี่เบิ่งคลิปเนาะเอ้ย เบิ่งหมายเนาะลักษณะหมายครับ บ่กินก็ช่างมันครับ ถ้ากินก็ถือว่า โชคดีเนาะ การตกปลาเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่ง ที่อย่างที่ผมเคยเว้าเนาะ เคยอธิบายว่า หมานมื้อบ่เนาะครับ แล้วแต่มือ บางมื้อหมานตีทีเดียวก็ได้ได้ครับ บางมื้อคือว่าครับตกจนเหย้าครับ เบิดมื้อบ่ได้ปลาโทก็มีคือกัน แต่ส่วนมากก็สิบ่ค่อยแห้วดอกครับ มีน้อยสิแห้วครับ บางคนถามผมว่าเป็นหยังคือตกปลาหมาน ตกปลานี่ครับ ได้ครับ ผมว่าอาจจะเป็นเพราะผมมีโชคครับ บ่แม่นฝีมือหยังดอกครับ มีโชค ทางการตกปลาเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็ความพยายามนำครับ บางคนตีบ่จัก เอ่อ บ่โดนครับ บ่จักนาทีก็บ่ได้ก็เซาครับ หนีครับ แต่ผมมักอันนี้เนาะ มักตกปลาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยคิดเฮ็ดอันนี้เนาะ เฮ็ดช่องถ่ายทำ เอ้ย เฮ็ด YouTube เนาะ ถ่ายทำให้ทุกคนเห็นเนาะ ถ่ายทอดให้ทุกคนที่บ่มีโอกาสได้มาตกปลาคือผมเนาะ บางคนหน้าที่การงานอยู่ในเมืองเนาะครับเนาะ อยู่ในเมือง บางคนก็อยู่ในโรงงาน อยู่ในบริษัทอิหยังเนาะ ตามวิถีของแต่ละคนเนาะ แต่ผมโชคดีอยู่ที่ผมได้มาเฮ็ดงานอยู่บ้าน ทำงานอยู่บ้าน แล้วก็มีโอกาส มีเวลาได้มีอันนี้ ได้ตกปลาครับ ให้ทุกคนเบิ่งไปเนาะ สังเกตได้ครับ หม่องหนึ่งครับ มีอาการแล้วครับ หม่องนั้นนะมีอาการแล้ว เคลื่อนไหว มีการเคลื่อนอยู่ครับ ให้ลองตีซ้ำ เอาบ่ บ่ครับ ผมสิลองตีหาบักใหญ่ๆเนาะ บักใหญ่ๆที่มันหลุดเบ็ดผมไปมื้อนั้นครับ สิมีบ่ สิได้บ่ มันสิมากัดอีกบ่ รอกตัวนี้ค่อนข้างตีได้ดีครับ ตีลื่นกับตีไกลครับ แต่ได้ล้างอีกหน่อยหนึ่งของไคครับ ได้ล้างได้เปลี่ยนเขาควยใหม่ครับ ตัวเกียร์สายเนาะ ตัวไล่สาย คือสิสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมสิตีตีตีไปเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้อาจสิยาวแหน่ครับ ผมคลิปแต่ละคลิปผมตัดต่อหน่อยครับ ผมบ่ค่อยมีความรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอเนาะ บางคนคลิปแต่ละแต่ละบางช่องเขาตัดต่อเก่งเนาะ เขาว่าเฮ็ดให้คลิปน่าสนใจเนาะ แต่ผมบ่ค่อยได้ตัดต่อดอก ผมจั่งใดผมก็ใส่ ไอ้ปล่อยไปจั่งซั้นเลยครับ น้อยที่ผมตัดครับ ให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเนาะ ในการตกปลาแต่ละเทื่อของผมเนาะ ได้บ่ได้ผมก็ตกคือเก่าล่ะครับ คนมักตกปลาเนาะ ตกปลาเวลาว่าง ถนนใหญ่ก็อยู่บ่ไกลครับ ถนนใหญ่อยู่ไม่ไกล ก็ยังไงมันขึ้นครับ ตีผ่านไป การลากเหยื่อก็พยายาม สังเกตเหยื่อครับเหยื่อเหยื่อเหยื่อของเราครับ พยายามสร้าง action ครับ กระดึบกระดึบกระดึบมาให้มันดึกดักดึกดักช้าแน่เร็วแน่ครับ บางเทื่อก็กระตุกคันครับ ตึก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  ให้ปลามันนึกว่าเหยื่อเนาะครับนึกว่ากบเนาะ นึกว่ากบว่าเขียด เต้นอยู่ เขาจะสิกินเบ็ดเราครับ เขาสิงับเหยื่อเราครับ สร้าง action เนาะเขาเอิ้น เวลาตีไปก็สังเกตอาการการเคลื่อนไหวของปลานำเด้อครับ ถ้ามีโตก็จะสิเคลื่อนปึ๊บ รอกที่ผมใส่คือรอกสกอร์เปียนครับ เจแปนครับ เบอร์พัน สกอร์เปียนซิโมโนสกอร์เปียน เจแปนเบอร์หนึ่งพัน คันผมใส่ คันของไอ เอส เอ็ม เอส ครับ สื่อต่อเข้ามากัน เอส เอ็ม เอส สิบยี่สิบ คันของ เอส เอ็ม เอส ค่อนข้างอ่อนนะครับ สำหรับ ผมว่าเหมาะสำหรับตีเหยื่อเหยื่อย่าง เหยื่อป้อมเนาะโล่งๆครับ ผมเหมาะสำหรับเหยื่อไม้หกๆทรงเหยื่อได้ดีครับแต่ว่าวัด ปลาค่อนข้างบ่ค่อยเข้าครับ วัดปลาบ่เข้า แต่ดีดทรงเหยื่อได้ดีครับ ทรงเหยื่อได้ถือว่าดีแฮงดีดีเลยครับ ส่งเหยื่อได้ไกล แต่วัดปลาบ่ค่อยเข้าครับ นี่ซื้อมาแล้วก็ใส่ไปเนาะ เงินเท่าลงทุนไป ได้บ่ได้ก็ถ่ายคลิปไป ตกปลาไปเนาะ ตอนนี้ จินตนาการว่าปลาอยู่ไหนก็ตีไปครับ กระดึบ กระดึบ เอาบอ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้สิตีไปเรื่อยๆเนาะ แดดค่อนข้าง ยามเว็นค่อนข้างร้อนครับ แต่ช่วงนี้สี่ห้าโมงละห้าโมงแล้วมัน เริ่มเย็นแน่แล้วครับ ตีไปเรื่อยๆ เอาบรรยากาศเนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศแต่บ่หมานก็อย่าว่ากันเด้ บ่หมานก็คือ บ่หมานเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง เบิ่งอันนี้เนาะ บรรยากาศ เห็น เมื่อกี้เห็นการเคลื่อนไหวอยู่ในอันนี้ครับ อยู่ในป่านี่ครับป่าผักเกษตรเนาะ เดี๋ยว ผมตอน เห็นพร้อมที่ผมส่งเหยื่อไปพอดีเลยเดี๋ยวผมสิตีใหม่ นั่นป่ามันอยู่ข้างๆอันนี้ครับ ข้าง ข้างลักลักมองครับที่เขากางไว้คือที่เขาเสียบไว้ครับ นั่นครับข้างๆนั้นเด้อ ผมนึงเห็นเขื่อนอยู่หั่นครับเดี๋ยวสิลองตีเบิ่ง โอ้ยบ่ตรงครับ ห่างเติบอยู่เดี๋ยวเด้อ กระดึบมอ สายพี่หน่อยครับ บ่ถึงเดี๋ยว ยังบ่ยังบ่ถึงยังบ่ตรงจุดครับ ต้องออกซ้ายอีก ออกซ้ายอีกหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเด้อลองตีเบิ่งราคามีโตมีแต้มให้ทุกคนเห็นเนาะ เอ้ยดอกนี้ครับ ดอกนี้โอเคเลยตรงเลย เดี๋ยวผมสิลากตีเลยไปไกลอยู่ครับเดี๋ยวผมสิลากลากผ่านนะทุกคนนี่อาจจะ เห็นบ่ชัดเนาะ มันอยู่ไกล ผ่านผ่านอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ยบ่ครับ ไม่เอาครับไม่เอา อีกอีกทีหนึ่งเนาะ อีกทีหนึ่งเอาบ่ บ่ก็เศร้าที อึ๊บ บ่ครับ ถ้าธรรมดาปลาก็จะสิ ปลาก็สิลี้อยู่ในป่าหญ้าแหล้วครับ มากินกับสร้างมันครับ แต่ว่า ตกเลนตกหัวไป สิลอง ตีผ่านโล่งๆมึง หลักมา มาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆผ่านเบิ่งอันนี้เบิ่ง ไม้ที่คนชาวบ้านตั้งไว้เบิ่ง อึ๊บอืมบ่มีครับ ไม่มีตัวก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยน้ำน้อยๆคนก็ว่านแหมุนเบิดแล้วครับแถวนี้ครับ เดี๋ยวผมสิตี ใส่ยอนี่นะหม้องนี้บ่ค่อยได้ตีเลยครับ หกๆนี่ ใส่หมวกปลาปลาเกษตรเนาะ เกษตรน้ำ เข้าไป หลังมา ตรงฝั่งตรงขามนี่เป็นบ้านคนนะครับ บ้านเขาจะมาอยู่ มีคอกงัวมีอะไรครับ บ่หรอกครับ ไปยื่น หาหมองหมอก่อน เฮ้ยพวกนี้หมอครับ บ่ใกล้ปานใด เดี๋ยวพยายามตีเนาะ เดี๋ยวโทรบ่ ต้องตีขึ้นฝั่งครับ ขึ้นฝั่งบน ขึ้นฝั่งบนแล้วก็ลาก ลากเหยื่อลง ลากอีกชั้นเนาะ สายพี่หน่อยครับ ถือแจ็คสีแดงบ่ครับในหมองโหครับ ในปลานะ ยันขาดอยู่ อู้ตัวใหญ่ขึ้นครับ ตัวใหญ่ขึ้นมองเสามองลัง ปุ๊บมือหนึ่ง เดี๋ยวผมสิแข่งตีไปทางอื่นก่อน เดี๋ยวผมสิวกกลับไปตีไปหมองมองที่มันขึ้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตีไปทางอื่นก่อน เบี่ยงเบนความสนใจมันก่อน มองเดี๋ยวตีไปมองมันขึ้นมองหนึ่งเนาะ ตีเลยไปใกล้ๆเออ ไกลๆเอาก็ลากมาบัดนี้ ลากมา ลากมา เอาวะ เคยเห็นปลาหน่อยกระโดดอยู่ตรงนึงครับ ถ้าเห็นปลาเล็กปลาน้อยกระโดดอยู่ข้างบนผิวน้ำแสดงว่า มีความผิดปกติอยู่ใต้น้ำครับสิมีปลาใหญ่เนาะ บ่ครับ เดี๋ยวๆตีไปทางอันนี้ต้นยูคาเนาะ โอ้ปลากระสูบครับ อู้มันอยู่ใกล้ๆนะ นึกว่าปลาหยัง ปลากระสูบหน่อยอะไรเงี้ยอะไรบอกปลาซิวเนาะ ปลาซิวมันตกใจมันเลยโดด อีกทีนึงอีกทีนึง เอ้ยไกลดีครับ อย่างไกลเลย เอาไหมเอาไหม หอยหลากมาเนาะ เนี่ยค่อนข้าง สามจุดสาม เซนก็ถือว่าใหญ่เลย แต่ว่ามันก็ต้องประมาณนี้แหละครับ ถ้าน้อยกว่านี้มันก็มีปัญหาเรื่องน้ำหนักครับ ตีบ่ไกลครับ สามเซนหมู่นี้เนาะ น้อย มันน้อยก็ตีไม่ไป ตีไปก็สังเกตอาการปลานำเนาะครับเนาะ สังเกตอาการปลาด้วย มีการเคลื่อนไหวบ่ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ครับเดี๋ยว จะลองตีเบิ่ง ทางตกสุดครับทางขวาสุด บ่เอาเลยครับ บ่เป็นหยัง ไม่เอาก็ไม่เป็นไร สิตี พาตีเนาะ พาทุกคนเห็นเนาะ เบิ่งหมายเนาะ ตีผ่านกอบัวครับ กลางน้ำเลย นี่โตบ่ อยากให้ทุกคน เผื่อมีช็อตสวยๆ ให้ทุกคนเห็นครับ ดึบ ดึบ ดึบมา แล่นผ่าดวงอาทิตย์มาเลยครับ ถ้าบ่ใส่แว่นนี่ เรียบร้อย ใส่แว่นตัดแสงครับ ซอยได้อยู่ครับ เห็นบ่ บ่เหลื่อมตาแฮง แล้วก็สายมาก็ต้องโยกคันนำครับ ตืด ตืด ตืดมาเลยครับ ทางแอคชั่นเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเร็วมาก ไม่ต้องช้ามาก เร็วบ้าง ช้าบ้าง เห็น เห็นขึ้นแล้วครับ เห็นขึ้นทั้งหัวครับ เอ้ย ทั้งซ้ายครับ เอาละ ดอกนี้ ตีเลยไป แล้วก็กลับมา เจิก เจิกมาเรื่อยๆ ครับ เจิก เจิกมา ถ้ามีตัวก็จะตูม มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ว้าวครับ เป็นหยังครับ <coughs> นี่สิลองตีถึงบ่ ตีไปมุมพุ้นครับ พู้นมุมอันนี้ ใกล้ๆ กันครับ เฮ้ย ครับ เลยครับ นึกว่าสิบ่ถึง สามสิบ เมตรได้บ่ สามสิบ สี่สิบ เมตรครับ สามสิบ เมตร โอ้ บ่ข้าม ตามหลักต้องตีมันข้ามครับ มันข้ามแล้วก็ดึงลง ปลามันสิหลบ บ่ระแวงครับ อุ้ย มาแล้ว เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่ครับ ตกลง ตกลงกัดเลยครับ เรียบร้อยครับ เต็มกาวครับ ตามสูตรเลย เอ้ย มีไซส์ครับ เรียบร้อยครับ ลงคอเลย ดอกนี้ อืม ครับ ตัวใหญ่ครับ ในที่สุดก็แก้มือได้สำเร็จครับ สวยงามครับ นี่ครับ สวยงาม แก้มือได้สำเร็จครับ นี่ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ